JETSU Sniper.
สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม JETSU Sniper นะครับ ก็อันนี้ผมก็จะมาเล่นฟีฟ่านะครับ ก็จะเล่นแบบฮาเฮครับผม คือผมเห็นคนแคสฟีฟ่าเนี่ย ก็จะส่วนมากก็จะรีวิวนักเตะอะไรเงี้ยครับ ซึ่งผมไม่ได้มี ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเรื่องพวกนี้ผมก็คงจะทำไม่ได้อะไรเงี้ยครับ ผมต้องเล่นเล่นฮาฮาอะไรเงี้ยครับ จะไปแข่งสู้ชาวบ้านเขาก็เล่นไม่ค่อยเก่งครับ <laughs> โอเค แล้ววันนี้ผมก็ได้รวบรวมนักเตะสไตล์ที่ผมจะมาเล่นวันนี้ครับ แล้วเรามาดูกันเลย นี่ครับ ทีมของผม <laughs> รวมพลคนชื่อนี่ <laughs> เริ่มจากกอง เริ่มจากโกก่อนนะครับ ชื่อบีนี่ แบ็คขวา นี่รูนี่ครับ กองเซนเตอร์ เป็นเฮียนี่ <laughs> กับคู่เขาครับ คือหานี่ คือเฮียนี่กับหานี่ แบ็คซ้ายเป็นสวีนี่ กลางรับเป็นมานี่ กลางลุกเป็นมาโลนี่ ซี เอฟ มูนี่ <laughs> แล้วก็ปีกขวานะครับ ลูนี่ กองหน้า ลูนี่ ปีกซ้าย ลูนี่ โอเค เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลย บอลที่ มาโลนี่ สวีนี่ หานี่ เฮียนี่ครับ เฮียนี่สับ เฮียนี่ยังสับอยู่ บอลมาที่ลูนี่ หมูนี่โดนแย่งไป หมูนี่โดนตัดได้ครับ มาติดตัดได้ ฮาเมส โรดริเกส เคสโป โอ้โห ตัวเขาเต็มมาก ผมก็ไม่ได้ดูทีมเขาเลยนะ ผมมาเล่นเนี่ย <laughs> อ๋อ หานี่แย่งมาได้ครับ หานี่ ลูนี่ ความหวังของเราคือลูนี่ตัวจริง โดนแย่งไปแล้วครับ อาชา ฮาเมส เคสโป ยังได้อยู่ครับ หา โอ้ หานี่มันใช้ได้นี่หว่า แต่ต้องเอามาบวก <laughs> โห นี่ใครว่าวิ่งทำทางใหญ่เลย โอ้โห มาโลนี่ มาโลนี่ได้สับไก่ลูกนี้ อื้อหือ มาโลนี่ โอ้โห มาโลนี่นี่ใช่ อุ้ย ลูนี่ เอ้า อุ้ย ทำทาง โอ้โห ลูนี่ ลูนี่ตัว ลูนี่ โอ้โห แอลลูนี่ ยิงเข้าไปแล้วครับ ใส่ท่าโรนลโดหนึ่งที ยิงคมมากครับ ซ้ายตีระเบิด บอลอยู่ที่หมูนี่ แอลลูนี่แล้วครับ แอลลูนี่ ปั่นโค้งโค้งปั่นโค้งโค้งแหม ติดบล็อกเปเป้ครับ หมดครึ่งแรก ยังนำอยู่ หนึ่งศูนย์ อ้าว มาม้วน ม้วนส่งเดช ม้วนส่งเดช เอลูนี่ เอลูนี่ เอลูนี่โยก เอลูนี่ยังโยกอยู่ <laughs> เอ้า เอลูนี่ เอ้า อี เอ้า หมูนี่ หมู โอ้โห มันชนใครก็ไม่ได้เลยครับ มานี่ มาโลน มานี่ <laughs> เออ มานี่ดิ <laughs> อ่ะ เฮียนี่ <laughs> โอ้เฮียนี่นี่ใช้ได้เลยนะครับวิ เขาจะหลุดครับ เข้าดิ โอ้ยเชี่ย เคสโปเรียบร้อยเลยครับ ต้านทานไม่อยู่ทีมนี่ผมเวนลูนี่ส่งมาที่เอลูนี่ เอลูนี่เบอร์เก้าเก้านะครับ เอลูนี่เห็นช่อง มาโลนี่วิ่งมารอแล้ว มาโลนี่คืนมา มานี่ มานี่ หมูนี่ โอ้โห มูนี่ยิงติดบล็อกครับเทียนี่ โอ้โห พลังเปิด <laughs> พลังเปิดมุง <laughs> โก้ทีมนี่ <laughs> สุดยอดไหมโอ้โห นึกว่าได้มง เอแดงอาซา อุ้ยเฮียหลุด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  โอ้ ฟากเฮียนี่เฮียนี่เฮียนี่บังหน่อยเฮียนี่เอ้ยอย่าให้มันยิงดิ เฮียนี่แม่ง ผมไม่ได้ว่าเขานะผมว่าตัวผม ไอ้เฮียนี่อ่ะ เฮียนี่เอ้ารูนี่ไหนวะเนี่ยโอ้หม่งว่าวไอ้สัส โดนเดลซี่กดไป น่าจะเรียบร้อยครับเกมนี้ สามหนึ่ง ไอ้ห่าอุตส่าห์นำก่อนโอ้ จบ เอาละครับเรามาต่อกันเลยเกมที่สองนะครับผม เกมนี้ผมจะเน้นเน้นและเน้นเน้น ผมจะตั้งใจครับนี่หานี่โอ้โหแย่เท้าสวยอ้าว ยัง หานี่ส่งออกมาบอลอยู่ที่ ลูนี่โอ้โหโล่งลูนี่โล่งลูนี่โอ้โหมึงวิ่งไม่ให้เขา ได้เหลี่ยมทำไมวะ เออโอ้ อุ้ยมันทำฟาวเรา เวลูนี่ไหลออกข้างมาที่เอลูนี่ เอลูนี่ โอ้โห เอลูนี่ม้วนมาสวยครับ หลอกยิงไปหนึ่งที เอลูนี่ ยิงเอง อุ้ย ไม่ขึ้นเหี้ยไม่ได้ซ้ำไอ้สัส โอ้ถึงก็หยุดครับ ถึงก็หยุด นายเล่นฟุตบอลจังหวะ อะไรวะ <laughs> เอ๊ะ อะไรวะ ขออ่าน นายเล่นฟุตบอลจังหวะ แต่ยังไม่ดี เดี๋ยวสอนให้ คืออะไรวะครับ คุณผู้ชม <laughs> คืออะไรวะ เดี๋ยวกูจะยิงให้ร้องเลยเดี๋ยวก่อนมึงเนี่ย มันเล่นยากมากเลยนะครับ ผมบอกเลยตรงๆ <laughs> แบบว่าเวลาแบบจังหวะส่งอะไรอย่างเงี้ยครับ จะส่งจะม้วนจะยิงคือแบบ มันไม่คล่อง มัน มันแข็ง มันทื่อมากครับ มันจะ แล้วก็มันก็จะช้ากันไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ หมูนี่ หมูนี่ ไอ้เหี้ยลูนี่วิ่งขึ้นทำทางไปดิ เออ ลูนี่ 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 ยิงแม่งเลยเหี้ย ยิงแม่งเลยเหี้ย ไอ้หมูนี่ หมูเหี้ย มันเซฟได้ยังไงวะ โอ้โห มาโลนี่ เอ้ย มาโลนี่วิ่งมาเอาบอลแล้ว ลูนี่อยู่ไหน ลูนี่อยู่ไหน ลูนี่ โอ้โห เอาบอลยังอยู่ที่มาโลนี่ ไหลออกมาก่อน ไหลออกมาก่อน ลูนี่ เปิดดิ โอ้โห โดนแย่งไปแล้ว ไม่ได้เปิด ความหวังเราเนี่ยเตะมุม เปิดเข้าไป เมอร์โลนี่ อุ้ย ลูนี่ ลูนี่ ลูนี่เก็บ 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 ลูนี่เก็บได้ ลูนี่เก็บได้ ยังไง ลูนี่ ยังเลี้ยงอยู่ ยังเลี้ยงอยู่ ลูนี่ ยังเลี้ยงอยู่ ปั่นโค้งลูกนี้ โอ้โหเหี้ยเข้าเสาแรก ผมจะปั่นให้มันเข้าไปเสาสองครับ คริสเตียโน โรนัลโด โซเลส โซเลส โดนแย่ ยังได้อยู่ที่พี่ลูนี่ พี่หมูนี่ แอลลูนี่ โอ้โห จะไฟ จะฟิก เอ้ย จะพลิก <laughs> พูดผิดพูดถูก เฮียนี่ ตายจากหลังเฮียนี่มา มันอยู่ที่ซาวี่ ยังได้ แย่งได้อยู่ บีนี่ เปิด ไม่หูไม่มงไม่โดนไอ้สัส มาอยู่ที่เฮียนี่ สวีนี่ เตะยาวขึ้นมา หมดเวลาครับ โอเค ทีม คนเป็นนี่ของผมก็ แพ้หมด ทุกเกม ทั้งสองเกมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม แฟนผงแฟนเพจของผมด้วยนะครับ แล้วก็จะทำคลิปฮาๆออกมาอีกนะครับ ก็ติชมได้ครับ สวัสดีครับ